สวัสดีค่ะ FC ของน้องต้นข้าวสุปรียา ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง KDM 108 นะคะ ในวันนี้แอดมีข่าวดีมาบอกกันอีกแล้วนะคะคุณผู้ชม กับข่าวดีที่น้องต้นข้าว จะได้ร่วมงานกับ GMM Grammy อีกแล้วนะคะ โดยในคลิปวิดีโอนะคะ น้องต้นข้าวได้ถ่ายคลิปร่วมกับศิลปินแกรมมี่ นั่นก็คือพี่แบมพิชญานิน ศิลปินแกรมมี่โกลด์แอดคิดว่าน้องต้นข้าว อาจจะได้ร่วมทำโปรเจกต์พิเศษ อะไรกับทางแกรมมี่หรือเปล่า รอลุ้นและก็รอเซอร์ไพรส์จากทางแกรมมี่กันต่อไปนะคะ และในคลิปวิดีโอนั้น น้องต้นข้าวใส่ชุดสีดำผูกโบใหญ่แล้วก็ใส่กระโปรงด้วยนะคะ น่ารัก น่าเอ็นดูมากๆเลยค่ะ แอดว่าลุคนี้ของน้องต้นข้าว ดูเฟี้ยวฟ้าวน่าดูเลยนะคะ ดูเท่และก็น่ารักสุดๆไปเลยค่ะ และเท่านั้นยังไม่พอนะคะ ทรงผมของน้องต้นข้าว แอดว่าทรงผมของน้องเหมือนศิลปินในตำนานเลยนะคะ ผมสั้นแบบนี้ ทรงผมด้านบนยีๆแบบนี้ เหมือนเลยค่ะ และทรงผมนี้น้องไม่ได้คิดเองนะคะ เป็นทางทีมงานคอสตูมทำให้นะคะ และในคลิปวิดีโอนี้ได้มีการอัปโหลดลงล่าสุด เมื่อคืนที่ผ่านมานะคะ และสถานที่ที่นั่นก็คือ GMM Studio รอติดตามและก็รอลุ้นกันต่อไปนะคะ ว่าน้องต้นข้าวได้ไปทำโปรเจกต์อะไรกับทาง GMM Grammy Gold หรือเปล่า และงานนี้น้องต้นข้าว แอดเดาว่าน้องต้นข้าวน่าจะได้ร่วมงานกับพี่กีตาร์ด้วยนะคะ และอาจจะได้กลับมาทำโปรเจกต์ร้องเพลงในรายการดวลเพลงชิงทุนหรือเปล่า เพราะว่าพี่กีตาร์และก็น้องต้นข้าว ต่างก็เป็นแชมป์ในรายการดวลเพลงชิงทุนเหมือนกัน นี่อาจจะเป็นโปรเจกต์ใหญ่ของน้องต้นข้าว ที่ได้ร่วมงานกับทางพี่ๆศิลปินแกรมมี่โกลด์อย่างเต็มตัว ก็อาจจะเป็นไปได้นะคะ เราก็รอลุ้นกันต่อไปค่ะ ว่าน้องต้นข้าวและก็ทาง GMM Grammy Gold จะมีเซอร์ไพรส์ FC อะไรหรือเปล่า รอลุ้นกันต่อไปค่ะ และคุณผู้ชมคิดเห็นกันยังไง คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะ ฝากกดติดตามช่อง KDM 108 ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ